ถอด ฝาครอบ ถอดฝาครอบก่อนนะครับ ออกมาแล้วนะครับ stop ก่อน stop ก็ถอดฝาครอบ ประคอง ข้อเหวี่ยงนะครับตรงนี้ ถอดฝาครอบประคองข้อเหวี่ยงนะครับ stop เลย เมื่อต่อเสร็จแล้วเราก็ งัดออกเลยนะครับ Stop stop เมื่อถอดเสร็จแล้ว เราก็จะเจอ เพลาลูกเบี้ยวนะครับให้เราถอดเพลาลูกเบี้ยวออกมานะครับ ผมหมุนให้ มันม้าเข้ากันก่อนนะครับ stop เลย เมื่อหมุนม้าตรงแล้วให้เรา เอียงนะครับ แล้วลูกสูบต้องอัดสุดนะครับดูมานี่ ลูกสูบต้องอัดสุดแบบนี้นะครับต้อง ออกมานะครับ เราก็จะเห็น ตรงนี้นะครับให้เราถอดน็อตออกนะครับ เอาเลยปิดเลย ให้เราถอดน็อต2ตัวนี้ออกนะครับ ปิดเลย เมื่อเรา เอาน็อตออกมาแล้วมันก็จะมีอันนี้ออกมาด้วยนะครับ นี่ให้เราวางไว้ให้เป็นระเบียบนะครับอย่าให้มันหายนะครับ แล้วเราก็ทำการตั้งนะครับ แล้วให้เราดัน เข้าเบี่ยงขึ้นมา ดันลูกสูบนะครับ จะมีข้อมันนะดึงปึ๊ดขึ้นมาอย่างนี้ ได้แล้วครับ ปิดเดี๋ยว ให้เรา ถอดที่ข้อฝาสปริงวาล์วนะครับ ออกมา เดี๋ยวผมลืมนะครับนี่เราต้องเอาตัวนี้ออกมาด้วยนะครับกระเดื่องวาล์วนะครับ2อัน นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ถอดออกมาเลย ทำการหมุนน็อตนะครับ หมุน4ตัวนะครับ หมุนให้ครบนะครับ ถ่ายให้เห็นน็อตบ้างดิ นี่ครับ น็อตจะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้
เบลเลยเบล
หน้าตาจะสั้นๆนะครับ ถอดออกหมดเลยทั้ง4ตัวนะครับ หยิบหาพวง แล้วก็หลุดออกมานะครับ มันก็จะ เห็นสปริงนะครับ สปริง ผมจะทำการถอดสปริงนะครับ ปิด เอาสั่นมึงถอดอ่ะ ทำการถอดสปริงวาล์วนะครับ เรานะครับทำการถอดออกมา พี่กันมันถอด ถอดอีกครับถอดอีกอันนึงครับ มันมี2อันนะครับให้ถอด2อันเลยนะครับ เอาอันนี้ออกก่อนนี่เอาอันนี้ออกก่อนใช่ครับ โอเคครับได้เอาสปริงออกมาก่อนนะครับ ครับผม